สวัสดีครับ อยู่ผมช่างเอิร์ธ Smile IT Service นะครับ วันนี้เราจะมาสรุปตัวงานซ่อมเมนบอร์ดนะครับ อันนี้ลูกค้ามาในการเครื่องเปิดไม่ติดนะครับ อันนี้ทางช่างก็ได้ทำการซ่อมเมนบอร์ดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้เครื่องเปิดติดใช้งานได้ปกติแล้วนะครับ trackpad ใช้ได้ปกตินะครับ ส่วนอื่นๆเดี๋ยวต้องรอรหัสจากลูกค้าแล้วก็ทำการ test เครื่องดูอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้เดี๋ยวช่างก็จะมาบอกวิธีในการซ่อมนะครับของเครื่องนี้นะครับ ก็ทำการแกะตัวเมนบอร์ดออกมาก่อนเลย แล้วก็ เช็คดูนะครับว่าตัวไหนมี ผิดปกตินะครับ ก็ผมเจอในส่วนของตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นตัว C ที่ปูดๆออกมาเลย ผมก็เลยวัด ใช้มิเตอร์นะครับ ในการวัดไฟ ตรงนี้ วัดค่าโอห์มนะครับ ตรงคอยข้างๆ เพราะว่าลายนี้จะเป็นลายเดียวกัน ก็วัด2ตัวนี้ครับ ก็น่าจะรู้แล้วเพราะว่าเป็นลายเดียวกัน ตรงนี้ก็ขึ้น0โอห์มทั้งสองข้างเลยนะครับ เพราะว่ามันจะมี ขากาว1แล้วก็ขาไฟ1ขาไฟก็ขึ้น เป็น0โอห์ม ก็เลยคิดว่าตรงนี้น่าจะช็อตนะครับ ผมก็เลยทำการยกตัวนี้ออกแล้วก็วัดดูทีก็หาย เราก็ได้ทำการเปลี่ยนเป็นตัวใหม่ พอเปลี่ยนตัวใหม่เสร็จแล้วก็เครื่อง ตอนนี้เครื่องเปิดติดใช้งานได้ปกติ อันนี้ก็คือ เป็นรูปหลังจากที่เราเปลี่ยนตัวใหม่เสร็จเรียบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็อันนี้จะเป็นขั้นตอนการที่ว่าเรา จะวัดหาค่าโอห์มตรงนี้ครับ ค่าโอห์มมันขึ้นแล้วก็คือเครื่องเปิดติดแล้วนะครับ อันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ ก่อนหน้าก็คือ ตัวไฟ ที่เข้ากระแสนะครับ ตรงนี้มันจะเป็น5โวลต์นะครับ 0.020 แอมป์นะครับ ก็คือ ถ้าเกิดว่าไฟขึ้นแบบนั้นตัว ให้เล็งไปที่เมนบอร์ดได้เลยครับ เพราะว่าอาจจะมีตัวเมนบอร์ดด้านในช็อตอยู่ แต่ว่าอันนี้ขึ้นเป็น19โวลต์2แอมป์เป็นที่เรียบร้อยแล้วก็คือไม่ช็อตแล้วนะครับ ตอนนี้ ชาร์จไฟเข้าปกติ เดี๋ยวลองเสียบอีกพอร์ตหนึ่งนะครับ เพื่อเป็นการเช็ค ว่า มันสามารถ ชาร์จไฟได้ทั้งสองรูเลยหรือเปล่า นี่ อันนี้ก็เป็น20โวลต์เรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็อันเป็นอันจบงานนะครับ เครื่อง MacBook Pro โมเดล A1989 นะครับ สำหรับเพื่อนๆท่านใดที่มี notebook นะครับหรือว่า MacBook นะครับอาการเปิดไม่ติดสามารถส่งมาเช็คได้ที่ Smile IT Service ได้เลยนะครับ สามารถทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดทางเฟซหรือว่า LINE แอดได้เลยสำหรับวันนี้ช่างเอิร์ธขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ